สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะ พามาทำสีนะครับทำชุดสีมอไซค์นะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดสีของ MSX 125 นะครับ เป็นรุ่นตัวเก่านะครับปี 13 14 นะครับ ก็คือสีสเปรย์ที่ใช้ผมจะใช้เป็นของยี่ห้อเลแลนนะครับ ก็จะใช้อย่างละ3กระป๋องนะครับไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะครับ ผมจะใช้เป็น เลแลน สีรองพื้นผมจะใช้เป็น สีบรอนเงินนะครับบอลประกายนะครับรหัส L80 นะครับ สีเลแลนนะครับมันจะให้หัวมา2แบบนะครับ หัวเดิมนะครับแล้วก็หัว ปรับได้นะครับแนวนอนแนวตั้งนะครับในการพ่นนะครับ รหัสสีผมจะใช้เป็นสีแดงนะครับรหัส P5 นะครับของ Honda Suzuki แล้วก็ Kawasaki นะครับ รหัส P5 นะครับมันจะออกเป็นแดงแดงแก้วนะครับ จะเป็นแดงแก้ว รองพื้นด้วยสีบรอนเงินนะครับ แล้วก็แลกเกอร์เคลียร์นะครับ C75 นะครับแลกเกอร์เงานะครับ ผมจะใช้อย่างละ3กระป๋องนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขัดผิวนะครับ ขัดผิวเดิมนะครับเตรียมล้าง แล้วก็จะมาลองพ่นนะครับ ซึ่งสีเดิมนะครับสีเดิม อันนี้จะเป็นชุดสีแท้เดิมนะครับก็คือรถมันหลายปีแล้วนะครับสีมันจะ ซีดๆแล้วก็ด้านๆนะครับก็เลย ขัดทำใหม่นะครับก็เป็นแดงแก้วนะครับตอนนี้จะลองทำเป็นแดงแก้วนะครับไม่รู้ว่าจะออกมายังไงนะครับ นะสีเดิมๆนะครับเดิมๆก็จะมีแบบ ส่วนที่ไม่ค่อยได้ตากแดดมันก็จะเงาๆเดิมๆ ส่วนที่โดนแดดนานๆหน่อยมันก็จะเป็นด้านๆไปหมดแล้วนะครับ มี รอยแตกด้วยนะครับแตกลายงานะครับ คือมันนานแล้วนะครับก็เลยทำใหม่ นี่ก็ ขัดเปิดผิวเอาไว้นะครับให้มันด้านๆนะครับ ส่วนที่เป็นรอยลึกๆนะครับก็ขัดลบรอยไปนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดู ตอนพ่นนะครับตอนพ่นแดงครับแดงแก้วตัวนี้ไม่รู้ว่าจะ ออกมาลักษณะยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดู ตอนนี้พ่นเอาไว้1ชิ้นนะครับฝาปิดท้าย1ชิ้นพ่นรองพื้นไว้อยู่นะครับก็เงานะครับ เป็นบรอนเงินประกายนะครับ ตอนนี้รอสีแห้งอยู่นะครับผมจะใช้เป็นตัวนี้รองพื้นไปเลยนะครับ ก็เป็นเงาสวยนะครับไม่รู้ว่ามองผ่านกล้องไม่รู้จะเห็น เป็น ประกายหรือเปล่านะครับเพราะว่า ดู ด้วยตา มันก็ เป็นเม็ด เงาประกายอยู่นะครับตอนนี้ โอเคเดี๋ยวรอมันแห้งนะครับรอมันแห้งแล้วก็จะ ลงสีแดงแก้วนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะออก เป็นยังไงนะครับจะออกเป็นเฉดสียังไงเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับผม สีรองพื้นแห้งแล้วนะครับ สีบลอนด์เงินนะครับบลอนด์ประกายนะครับแล้วก็มาลงด้วยสีจริงนะครับ สีแดงแก้วนะครับ P5 รหัส P5 Honda Suzuki Kawasaki นะครับเดี๋ยวมาดูว่าเฉดสีจะออกเป็นยังไงนะครับ โอเคเดี๋ยวลองดูเลยแล้วกันครับผม เราจะลงประมาณ2รอบนะครับ อันนี้รอบแรกก็ ลงบางๆไปก่อนนะครับ ไล่ตามขอบนะครับ บางๆก่อนแล้วกัน ทิ้งพักเอาไว้สักประมาณ10 นาทีนะครับแล้วก็มาลงรอบที่2นะครับ เฉดสีก็สวยนะครับ สี โอเคเดี๋ยวมารอดูรอบที่2ครับทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีครับ มาลงรอบ2นะครับหลังจากทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีนะครับ รอบนี้ก็มาลงเต็มเลยนะครับเดี๋ยวมาลงสีเต็มเลยนะครับรอบนี้โอเค เก็บขอบกันนะครับ ไล่ดูตามขอบนะครับ โอเค ครับก็จะประมาณนี้นะครับ รอแห้งนะครับ30 นาทีแล้วก็ หาชิ้นต่อไปนะครับก็กำลังล้างตากอยู่นะครับตอนนี้ เหลืออีก โอเคเดี๋ยวมารอดู เรื่อยๆนะครับ มาต่อกับ ชิ้นงานชิ้นต่อไปนะครับ ก็คือ ชุดสีของ MSX นะครับ กำลังรองพื้นอยู่นะครับ ชิ้นเล็กๆพวกนี้ ส่วนท้ายนะครับ ส่วนท้ายรถ ก็รอสีรองพื้นแห้งนะครับ ก็เหลืออีก ไม่กี่ชิ้นครับเดี๋ยวมาลงสีจริงนะครับ รอบแรกนะครับ บางๆนะครับ รอบแรก นะครับ บางๆก่อนนะครับ หลังจากรองพื้นบางๆไปรอบนึงนะครับโอ้ไม่ใช่หลังจากพ่นบางๆ ไปรอบนึงนะครับเดี๋ยวมาลงเต็มเลยนะครับ สี เบอร์5นะครับ P5 Honda นะครับ รอบนี้จะลงเต็มนะครับลงจบเลยนะครับ ตรงรายละเอียดนะครับ ตรงขอบนะครับรายละเอียด ตอนพ่นชิ้นงานนะครับ ก็แนะนำให้หาอุปกรณ์ อะไรมาลองนะครับ เพื่อยกชิ้นงานให้สูงขึ้น เพราะว่าอะไรเพราะว่า เราจะได้เก็บขอบพวกที่ขอบอยู่ข้างล่างนะครับ เก็บง่ายนะครับ พวกที่ขอบอยู่ข้างล่าง เพราะว่าถ้าเกิดวางชิ้นงานไว้กับพื้นมันพ่นไม่ถึงนะครับ พ่นไม่โดนนะครับ โอเค ลงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดูรายละเอียดนะครับ ตรงไหน ไม่ทั่วตรงไหน ยังบางๆอยู่นะครับ ก็สังเกตดูนะครับ โอเค ทีนี้ก็จะ รอแห้ง ชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับ ค่อยลงแลกเกอร์นะครับ โอเคครับผม นี่ พวกนี้คือ สีแห้งแล้วนะครับ แต่ว่า ยังไม่ได้เคลือบแลกเกอร์นะครับเดี๋ยวรอเคลือบแลกเกอร์อีกทีนึง สีแดงแก้ว ถ้าเคลือบแลกเกอร์ก็จะ เงากว่านี้นะครับ สีก็เป็นเม็ดสีสวยนะครับ คือยังไม่ได้เคลือบนะครับ สีก็เป็นเกล็ด สวยนะครับ